พบกับเลือดนักสู้จากจังหวัดสงขลาอดีตอัยการใหญ่ ทำงานด้านกฎหมายมือหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ครับอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย พบกับถาวร เสนเนียม
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามนี่นายจันหนวดเขี้ยวและบือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นเม่งขวัญกำลังใจ
พี่น้องที่เคารพ บัดนี้ นักสู้จากลุ่มน้ำตาปีสุเทพเทือกสุบรรณมาถึงเวทีแล้วครับ
บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืนเอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืน
พี่น้องที่เคารพครับ
แตกเหลือแต่ดาบเพราะเพิ่งรอเมื่อวานซื้อ
พรรคเพื่อไทย ทักษิณ ยิ่งลักษณ์ และควายทุกตัวที่สังกัดพรรคนั้น มันดูถูกพี่น้องประชาชน และดูถูกคนของประชาธิปัตย์ว่า เราไม่กล้าออกมาข้างถนนเคียงบ่าเคียงไหลกับพี่น้องประชาชน พี่น้องครับ เสียงนกหวีดที่ร้าวใจความไม่ยุติธรรมที่เราถูกข่มเหงมาโดยตลอด ด้วยระบอบทักษิณ เป็นเหตุให้พี่น้องลุกขึ้นมาต่อสู้ เช่นเดียวกัน พรรคประชาธิปัตย์ตั้งมาเกือบ70 ปี เราเคียงบ่าเคียงไหล บัดนี้ ภายใต้การนำของหัวหน้าพรรคและท่านสุเทพเทือกสุบรรณใครพร้อมที่จะเดินไปกับพวกเราไปยังสภาวันนี้พี่น้อง พี่น้องครับ สิ่งที่ประเทศไทยของเราชาติบ้านเมืองของเรา อยู่ในระหว่างการเกิดวิกฤต มาอย่างต่อเนื่อง ก็เพราะระบอบทักษิณ ระบอบทักษิณเข้าครองเมืองตั้งแต่ปี 2544 จนถึงปัจจุบัน พี่น้องจะเห็นได้ว่า ปากใต้3จังหวัดบวก4อำเภอของจังหวัดสงขลาบ้านผม เราอยู่กันมาอย่างสงบ ในช่วงที่ พระท่านชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่2ปี 41 ถึงปี 43 พี่น้องครับ เหตุการณ์เกิดในปักใต้เพียง 13 ครั้งต่อ1ปีใน5จังหวัด แสดงว่า ท่านชวนและพรรคประชาธิปัตย์ได้แก้ไขปัญหามาอย่างถูกทาง หลังจากทักษิณเข้ามาทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรี มีการอุ้มฆ่ามีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นเหตุการณ์เกิดขึ้น 2,000 กว่าครั้งครับพี่น้องครับ นั่นคือผลพวงของระบอบทักษิณ ทักษิณหนีหางจุกตูดไปอยู่ดูไบ เกิดจากการถูกศาลพิพากษาให้จำคุก2 ปี เราคิดว่าระบอบทักษิณมันน่าจะตายไปแล้ว แต่ที่ไหนได้ เมื่อประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาล ระบอบทักษิณกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ผมจะพาพี่น้องย้อนไปเมื่อวันที่ 12 เมษายน ปี 2552 ในวันนั้น หลังจาก พวกเสื้อแดงภายใต้สั่งการของระบอบทักษิณ ได้เข้าไปบุกรุกการประชุมอาเซียนที่จังหวัดชลบุรีจนกระทั่งการประชุมไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ ผู้นำของแต่ละประเทศจะต้องหนีเอาตัวรอด เพื่อรักษาชีวิตเอาไว้จากการนำของอลิสมันพงษ์เลืองรองและคณะ ถึงวันที่ 12 ในช่วงใกล้ๆสัก 9 โมงเช้า ผมกำลังจะเดินทางกลับหาดใหญ่เพื่อไปวันสงกรานต์ในวันรุ่งขึ้น ท่านสุเทพเทือกสุบรรณโทรศัพท์ไปถึงผมว่าถาวรคุณอยู่ไหน พี่น้องครับผมบอกว่ากำลังจะเดินขึ้นเครื่องบิน เพื่อไปงานสงกรานต์ร่วมกับพี่น้องไปรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่และหัวคะแนนและพี่น้องประชาชน ผมบอกคุณกลับไม่ได้ ต้องรีบกลับเข้ามา ภายในเดี๋ยวนี้และไปยกร่างประกาศ ในการประกาศใช้กฎหมายรักษาความมั่นคงภายในเพราะไอ้พวกเปรตนั้น มันกำลังจะบุก เมืองหลวงและกำลังจะทำลายบ้านเมืองให้เกิดวิกฤต ผมก็กลับเข้ามาพี่น้องครับหลังจากเขียนประกาศเสร็จ พระท่านนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นคือท่านอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะท่านสุเทพและอีกหลายคน มาประกาศใช้พรบรักษาความมั่นคงภายในเพื่อรักษาบ้านเมืองให้อยู่ในความสงบ ผลปรากฏว่า พวกเสื้อแดงภายใต้การนำของอลิสมันและอีกหลายคน สุพร ได้บุกเข้ามาในกระทรวงมหาดไทยพี่น้องครับ สิ่งที่พี่น้องได้เห็นในจอทีวี นั่นคือการทำร้ายพี่น้องคนไทยด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณนิพนธ์พร้อมพันธ์และคณะซึ่งเป็นคนขับรถ หัวแตกเลือดอาบ ส่วนท่านอภิสิทธิ์กับท่านสุเทพนั้น ถ้าไม่นั่งรถกันกระสุน รถหุ้มเกราะ ผมมั่นใจว่าขณะนี้เหลือแต่ชื่อ พี่น้องครับปรบมือเป็นกำลังใจย้อนหลังให้เขาหน่อย นั่นคือความอำมหิตของคนในระบอบทักษิณ ในวันนั้นถ้าไม่ตัดสินใจสั่งคนขับรถขับจนประตูของกระทรวงมหาดไทย บัดนี้เราต้องเสียใจกันจนวันตาย พี่น้องที่เคารพเสร็จ 2552 ไม่พอ มาถึงปี 2553 คนพวกนี้ได้ฟื้นคืนชีพด้วยการไปฝึกคนใส่ชุดดำและอบรมคนเสื้อแดงให้มีความเป็นอำมหิต ยกขบวนทัพมาเริ่มต้นที่ถนนราชดำเนิน เหตุการณ์ในวันนั้นเป็นเหตุให้พลเอกร่มเกล้านายทหารและนายตำรวจและพี่น้องประชาชนตายไปหลายท่าน แค่นั้นไม่พอพี่น้องครับ คนเหล่านี้เดินทัพมายังสี่แยกราชประสงค์และหลายๆจุดในประเทศไทยของเราในกรุงเทพมหานคร เริ่มต้นด้วยการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ เผาบ้านเผาเมือง ระบอบทักษิณมันเหิมเกริม เป็นเหตุให้กฎหมายของบ้านเมืองต้องทำหน้าที่ เมื่อกฎหมายของบ้านเมืองต้องทำหน้าที่แล้ว ปรากฏว่าคนเหล่านั้นไม่พอดำเนินการทุกวิถีทางที่จะขับไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์ให้ได้ พี่น้องครับการขับไล่ในวันนั้น เกิดจากการที่ทักษิณต้องการล้างผิดให้กับตัวเอง และเมื่อการเลือกตั้งชนะ นี่คือที่มาของการออกกฎหมายนิรโทษกรรม พี่น้องครับถ้าวันนี้กฎหมายนิรโทษกรรมรับหลักการในวาระหนึ่ง ผมอยากถามพี่น้องว่าพี่น้องจะปรองดองสมานฉันท์กับไอ้คนพวกนี้หรือไม่ เพราะฉะนั้น นายกรัฐมนตรีอีนางปูตอแหลเลยครับ มันพูดไว้ก่อนที่จะเดินทางไปต่างประเทศ พูดว่าการที่เราอยากเห็นความปรองดองเกิดขึ้นนั้น ต้องเปิดใจให้ผู้ที่เดือดร้อน ได้รับการดูแลอย่างยุติธรรม เห็นใจผู้ที่ต้องการความเป็นธรรม พี่น้องครับ ภรรยาและลูกของพลเอกร่มเกล้ากับคณะที่เสียชีวิตได้รับความยุติธรรมหรือยัง พวกเราที่บาดเจ็บล้มตายทรัพย์สินถูกเผาสูญหายวัดพระแก้ว ถูกยิงด้วยกระสุน M79 เรายอมหรือไม่ยอมที่จะปรองดองกับพวกมัน พี่น้องที่เคารพ การนิรโทษกรรมนั้น พรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยขัดข้อง แต่เราขัดข้องกับความผิดบางประเภท ความผิดประเภทที่หนึ่งการที่ทักษิณโกงบ้านโกงเมืองเราไม่ยอมใช่ไหมพี่น้อง ประการที่สอง การเผาศาลากลางและเผากรุงเทพมหานครพี่น้องยอมหรือไม่พี่น้องไม่ยอมใช่ไหมครับ พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้จะเป็นการพิสูจน์ว่า เสียงข้างมาก จะลากไป หรือ เสียงข้างน้อยจะต่อสู้ได้ในเวทีรัฐสภา เรายกมือสองมือยกเท้าสองเท้าเราก็สู้เขาไม่ได้ เราหวังเพียงอย่างเดียว กำลังใจจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่และอยู่ทั่วประเทศครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพ ถ้ากฏหมายฉบับนี้ประกาศใช้ การทำหน้าที่ของตำรวจที่กำลังสอบสวนเอาผิดโดยเฉพาะตำรวจที่ดี ต้องหยุดทำหน้าที่ทันที อัยการที่กำลังฟ้องผู้ก่อการร้ายและผู้เผาศาลากลางและเผาทรัพย์สินและหมิ่นพระบรมเดชานุภาพซึ่งเป็นผู้กระทำความผิดจำนวน 200-300 คนต้องหยุดทำหน้าที่ทันที ผู้พิพากษาที่กำลังพิจารณาคดีเอาผิดไอ้ทักษิณกับคณะต้องหยุดทำหน้าที่ทันที กรมราชทัณฑ์ที่ขังคุกพวกเสาเผาศาลากลางพวกที่หมิ่นในหลวงก็ต้องปล่อยตัวพวกมันทันที พี่น้องครับถามว่าที่ยายปูบอกว่าการนิรโทษกรรมเพื่อความปรองดองนั้น ถ้าหากว่ากฎหมายฉบับนี้